แมป มายคราฟ ราคาถูก โอ้โห บอกเลยว่าดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วน่าจะง่ายอยู่นะครับเนี่ย แมป มายคราฟ ราคาถูกนะครับผมอันนี้ และแมปกระโดด มายคราฟ ราคาแพง โอ้โห คุณผู้ชมชอบอันไหนมากกว่ากันฮะระหว่างแมป มายคราฟ ราคาถูกและ มายคราฟ ราคาแพง หูอันแพงนี่โคตรแบบโคตรใหญ่ ใหญ่จริง ถ้าเป็นคุณผู้ชมเนี่ยจะเลือกเล่นแมป มายคราฟ ราคาถูกหรือราคาแพงครับผมก็ฝากกดไลค์ subscribe คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ให้ถึง สามร้อยไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับผมเออทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่แมปกระโดดราคาถูกละ โอ้โหดูดิ เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะราคาถูกจริงนะครับผมอะไรครับเนี่ยสีให้เรียบไปหมดเลยโอ้โหอันนี้ก็เป็นเอ้ยมีกล่องว่ะเย้เจอเพชรวะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นด่านแรกนะผมโอ้โหด่านแรกทำไมมัน easy กระบี้ขนาดนี้แล้วครับผมเฮ้ยเกือบตก <laughs> อุ๊ยเขามีสองด่านให้เราไปนะครับผมโบนัสครับผมอันนี้เป็นด่านโบนัสเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะครับโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นด่านลาวาครับผมโอเคนี่ไงนะอ๋อเขาจะมีแจกเพชรครับผมเฮ้ยอุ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 ้ยเพชรโคตรเยอะครับดูดิโคตรดี โอ้ map นี้ก็ง่ายเกินนี่มัน map ราคาถูกของจริงเลยนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับผม Ender Chest ให้เราเก็บของไว้นะฮะอันนี้ spawn point ครับผมด้าน lapis ว้า ข้างล่างก็จะเป็นน้ำนะครับผมถ้าเราตกไปเนี่ยรู้สึกว่าเราจะโดนแบบโดนน้ำพัดแล้วก็ลงลาวาครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันก็ง่ายเกิน map ราคาถูกทำไมคนสร้างมันสร้างแบบสร้างง่ายจังอะอันนี้ก็จะเป็นเพชรที่เราเก็บไว้นะครับผมด่านสามนะฮะ Butter Room ครับผมเฮ้ยเฮ้ยนี่มันง่ายเกินดูดิ เฮ้ยกระโดดยังไงก็ไม่ตายครับเฮ้ยข้างล่างอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โดนกับดักอ่ะเฮ้ยดูดิคุณผู้ชม มันเกินไปปะวะเออตาย ล่วงมาตายอือหือเฮ้ย เราดูถูกมันเกินไปหรือเปล่าวะ ผมว่าผมน่าจะดูถูกแบบนี้เกินไปนะผม เฮ้ยจึ๊บเออขอ spawn point ก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนี่นะฮะอ่าผมดันบังเอิญเจอแม่บังออนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันร้อนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอกับเพาะใช่หรือเปล่าวะร้องผิดเนื้อผิดรูปไปหมดเลยไอ้นี่เป็นด่านโบนัสครับผมเฮ้ยเราก็ต้องเก็บเพชรใช่ไหมดูเหมือนว่าละโอ้ อะไรเนี่ยเกาะไฟ protection ครับผมโอ้โห กันไฟด้วยก็คือถ้าเราตกลาวาไปเราก็ไม่ตายอะดิอ๋อเยสเอาเรื่องว่ะแต่ถ้าตกไปแล้วเราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย <laughs> มันจะขึ้นยังไงโอเคอันนี้ก็เก็บไปอันนี้คืออะไรไม่รู้แล้วก็เก็บไปก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเออเราเปิดอ่านได้ปะวะโอ้อะไรอ่านไม่รู้เรื่องเอาเก็บไปดีละอันนี้ก็จะเป็นด่าน emerald ครับผมดูรู้สึกว่ามันจะเป็นเขาวงกตนะฮะนี่ เอ็งหลอกพี่ไม่ได้หรอก พี่นี่ระดับโหดละ อันนี้ก็จะเป็นมีกล่องนะผม นี่ก็เป็นกล่องครับผมนี่ เอ็งหลอกพี่ไม่ได้หรอก เอ็งลืมไปหรือเปล่าวะ ว่า มายคราฟ มันดูอย่างนี้ได้อะเฮ้ยมีกล่องซ่อนอีกว่ะคุณผู้ชมทำไมมันซ่อนเยอะจังวะ นี่มันแบบราคาถูกอะเนี่ยโคตรง่ายอะครับผมดูดิ เล่นโคตรง่ายอะเราก็เดินไปเรื่อยๆครับผมเฮ้ยมีกล่องอีกแล้วดูดิอะไรครับเนี่ยโอ้โหมีกล่องโคตรเยอะเลยอะผมว่ามันต้องแบบมีซ่อนแบบซ่อนของไว้เยอะๆแน่นอนเออชืบโอเคผ่านด่านเรียบร้อยแล้วผม spawn point ไปเฮ้ยมันง่ายเกินไปปะวะอันนี้ก็จะเป็นด่าน Nether ครับผมโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเองมีเกาะกันไฟไม่ใช่เหรอวะเอ้ามีเกาะกันไฟผมก็แล้วจะขึ้นไงเนี่ยอ๋อเราก็จะแบบไต่ลาวาขึ้นไงเฮ้ยโคตรโหดยอดมนุษย์บ่นี่ไต่ลาวาขึ้นครับผมตอนนี้ผมก็กำลังไต่ลาวาขึ้นนะฮะโอ้โหดูดิโคตรลำบากลำเบนแสนเข็ญนะครับผมเฮ้ยได้แล้ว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 เออได้แล้วผมเออโอ้โหอ๋ออันนี้มันเป็นแบบ soul sand นะผมมันโคตรจะหนืดเลยว่า soul sand โคตรจะหนืดโอ้โหผ่านเรียบร้อยมีกล่องปะเนี่ยไม่มีครับผมชึบชึบอ่า ผมดันบางเออเอ้ยเอ้ยตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่องไปเอากล่องหน่อยละกันโอเคครับผมโอ้โหเกือบตกลาวาเนี่ยเดี๋ยวเหมือนด้านนั้นนี่เปิดกล่องแล้วตกตายห่าเออมาดิ เออเรียบร้อยครับผม spawn point spawn point เสร็จแล้วก็อะไรครับเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ยเอ้ยเอาจบแล้วเหรอ เอา เฮ้ยง่ายเกินนะครับผมนี่มันแบบกระโดดราคาถูกนี่ว่า <laughs> โคตรง่ายอ่ะทุกคนดูดิไอ้ง่ายเกินเดี๋ยวเราไปดูแมพกระโดดราคาแพงกันเลยครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะทุกคน
Okay.
เฮ้ยง่ายเกินอันเนี้ยโอ้โห <laughs> นี่มันแมพกระโดดราคาแพงนี่ว่าโอ้โห นี่มันใหญ่กว่าอันเมื่อกี้แบบเป็นร้อยเท่าเลยอะครับคุณผู้ชมคือแบบโคตรใหญ่อะเฮ้ยเกินไปอะเปล่าโอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมก็จะเดินทางไปที่แมพกระโดดราคาแพงนะครับผมโอ้โหคือแบบมันโคตรใหญ่เลยอะโอเคอันนี้ก็จะเป็นด่านแรกนะครับผมเหยียบปุ๊บอ๋อมีจับเวลาด้วยว่า จะผ่านป่ะเนี่ยโอ้โหดูดิโอ้แมพกระโดดโคตรใหญ่อะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมตอนนี้ก็เคยเล่นครั้งแรกครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปเลยอ่าด่านตรงนี้อ๋อมีตรงนี้ครับผมโอเคโอเคโอเคก็ได้อยู่นะเฮ้ยแมปกระโดดราคาแพงครับผมก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะครับผมก็ได้อยู่ก็มาสิครับผมก็ก็มาดีครับเออก็มาดีครับผมเออโอเคแล้วไปไหนต่อไปตรงนี้ครับผมแล้วก็ขึ้นไปโอ้โหตกลาวา เฮ้ยอึบผมเรียบร้อยโอเครู้สึกว่าแมปนี้จะใหญ่มากเลยครับผมโอ้โหสมแล้วที่เป็นแมพกระโดดราคาแพงอะคือแบบโคตรใหญ่อะคือโคตรใหญ่จริงใหญ่จริงไม่ติงนางเลยครับผมโอเคโอ้ยเราผ่านเราผ่านด่านได้รัวๆเลยว่ะก็เอาเรื่องอยู่เนี่ยเฮ้ยผมก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมทำไปเล่นไป เฮ้ยนี่มันนักกระโดดในตำนานป่ะนี่เฮ้ยก็โอ้โหดูดิตกเลยครับผมถ้าตกต้องเริ่มใหม่เลยอะดูจากทรงละใครบอกว่าผมไม่เอาเรื่องก็ดูเอานะครับผมความโหดของผมเนี่ยไม่เป็นรองใครอยู่แล้วฮะอันนี้ก็จะเป็นด้านอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ก็แล้วมันขึ้นไงอะอ๋อขึ้นตรงนี้นี่ว่ะมองไม่เห็นตาลายนี่ครับผมเฮ้ยก็ยังได้อยู่นะ เออชึบโอเค มาดิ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  มาดิไปตรงนี้แล้วเออแล้วไปเออเออเดี๋ยวขึ้นได้ปะอ๋อขึ้นได้ตกใจนึกว่ามันขึ้นไม่ได้ครับผมเออชึบเออก็ได้อยู่ เฮ้ยความโหดของพี่มันก็ยังยังเอาเรื่องอยู่เนี่ยโอเค ไปครับผมเออแล้วคือเอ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 อแล้วด่านนี้โอเคด่านนี้มาตรงนี้ได้ครับผมแล้วก็นี่ครับผมโอ้โหเฮ้ยเล่นโอ้โหตกอะไรครับเนี่ยเฮ้ยก็ได้อยู่ครับผมก็ถือว่าแบบเรายังโหดอยู่นะแมพกระโดดราคาแพงมันจะทำอะไรพี่ได้วะถามจริงโอ้อันนี้ด่านสลามนะผมโอเคผมไม่ค่อยแบบถูกโฉลกกับสลามสักเท่าไหร่นะฮะโอเคอันนี้ไปครับผมโอเคผ่านเรียบร้อยมาดิ Nether หรอ Nether หรอ โอเคเอ้ยก็ยังได้อยู่ไอ้แต่มันโหดว่ะ เฮ้ยพี่พี่ทำได้ว่ะทุกคนดูดิ map กระโดดเออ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 แล้วด่านนี้ไปไงวะเนี่ยเฮ้ยด่านนี้ไปไงอะ เฮ้ยด่านนี้ไปไงอะคุณผู้ชม เอ้ยเดี๋ยวก่อน เอาด่านนี้ไปไงอะผมไม่รู้ว่าไปไงวะอ๋อมีทางใต้ล่างอยู่โอ้โหดูดิคนสร้างนี่ก็เหลี่ยมเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ โอ้โห แม่งเอ้ยกระโดดไม่ได้มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่โอเค นี่ไงผมเพชรเหรอโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วตกเฉย ก็มาดิครับเอ็งคิดว่าเอ็งจะโหดไปกว่าพี่เหรอวะอันนี้ก็สลามครับผมโอเค โอเคมาดิคือตอนนี้ผมแบบด้นสดเลยนะผมไม่ได้เล่นมาก่อนเลยนะฮะคือแบบวิ่งตามทางที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับผมด้านไหนงงก็แบบก็เดินหาเอานะฮะโอ้อ๋อ เดี๋ยวก่อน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 มันต้องไปข้างๆนะครับผมมันต้องไปข้างๆมันต้องไปข้างๆ
Okay.
ฮึบอึ๊บโอเคเรียบร้อยครับผมแล้วตรงนี้ก็มาตรงนี้ฮะเฮ้ยผมเล่นครั้งแรกจริงๆนะเนี่ยแมปมันอัปเดตตลอดนะผมพอตอนผมโหลดมามันมันอยู่ที่อันนี้มันอยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับผม หนึ่งจุดสิบเจ็ด แล้วนี่ก็เป็นไพ่โอ้โห ดูดิเฮ้ยเกินไปปะวะ เฮ้ยพี่ว่าเกินไปว่ะโอ้โหคือแบบต้นไผ่โคตรกวนนะครับผมเฮ้ยผมไม่รู้ว่าผมจะโอ้โห ผมผ่านแล้วอะแล้วมือผมไปปล่อยปุ่มวิ่งอะครับทุกคนเฮ้ยมือผมไปปล่อยปุ่มวิ่งเฉยเลยอะคือแบบมัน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 ลัดไปได้ปะวะ โอ้ดูดิพี่ต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะเออมาดิเออมาดิเออมาดิโอ้โห แม่งเอ้ยจะไม่ผ่านอยู่แล้วครับคุณผู้ชม ผมจะไม่ผ่านอยู่แล้ว คือแบบโอ้โหต้นไผ่อันกระจิตเดียวเองอะ <laughs> พี่เศร้าเลย พี่เศร้าเลยแล้วพี่โอ้โหจะบอกแล้วว่าพี่ต้องตายอะเล่นไปนานๆมันโคตรเวียนหัวเลยอะครับทุกคนแมปอะไรครับเนี่ยโอ้โหคือแบบนี่มันแมพกระโดดคนรวยวะเฮ้ยสงสัยวันหลังแบบต้องไปหาเพื่อนมาแบบแข่งอะครับผมคือแบบเล่นคนเดียวโหดเกินคือผมมันโหดเกินไปไงดูดิยังไงก็ผ่านอ้ออ้ออ้อยังรอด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 นะครับยังรอดนะครับไม่ตายนะครับทุกคนผมเอ้ยแล้วมาตรงมาตรงนี้เราต้องไปไหนต่ออ่ะผมมาตรงนี้ผมต้องกระโดดเหรอลองดูไหม ลองดูก็ได้นะครับผมฮึบฮึบ ฮึบโอ้โห มันไม่กระโดดต่อวะ เออเรียบร้อยอ้าเกือบตก <laughs> เฮ้ยสนุกว่ะแต่คือแบบผมมันแบบโหดเกินมนุษย์มนาเกินไปครับผมเฮ้ยมันเลยทำให้แบบผมพลาดได้ง่ายเกินตรงนี้มีบ้านด้วยเข้าไม่ได้ครับผมบ้านก็เข้าไม่ได้โอ้โหด้านอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่คุ้นหูคุ้นตาเลยอะตรงนี้มีทางทางน้ำลงไปครับผมอ่าแล้วตรงนี้มีอ้อเดี๋ยวหูโคตรไกลฮึบเออเรียบร้อยแล้วตรงนี้มันก็จะทำให้เราแบบลอยขึ้นไปนะครับผมเฮ้ย โคตรเจ๋งเลยอะดูดิคนสร้างมันโคตรเจ๋งอะครับผมตรงนี้ก็เออจะเป็นทางขึ้นสวยเออด่านนี้ค่อยง่ายหน่อยด่านนี้ค่อยง่ายหน่อยโอเค โอ้อ้าว <laughs> ตายเลยตายเลยเราขอโทษเราขอโทษนะอุ้ยเอานึกว่าจะบอกว่าง่ายกำลังจะบอกเลยครับผมว่ามันง่ายนะฮะตายเลยโอ้ตรงนี้มันสามารถลัดได้ครับผมแล้วทำไมผมไม่กระโดดตรงนี้ตั้งแต่แรกวะโอเคเรียบร้อยเอ้ยจาลูโอ้ตกเฉยเออมาดิมาดิมาดิตรงนี้มีสลามอีกแล้วครับผมโอ้โห ผมโคตรแบบไอ้นี่กับสลามเลยอะเออเออยังได้อยู่ยังได้อยู่แล้วก็ไปตรงนี้ใช่ปะดูเหมือนโอ้ดูเหมือนว่าเขาจะต้องแบบไปตรงที่สูงๆนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ไปที่สูงเนี่ยมันจะกระโดดสลามไม่ได้ โอเคมาตรงนี้แล้วครับผมรู้สึกว่าเราต้องกระโดดสลามไปนะฮะสลามแล้วก็ขึ้นในนี้ครับผมโอเคเออเรียบร้อยโอ้ได้อยู่คนอะไรยังโหดเลยอ่ะอันนี้ก็กระโดดครับผมกระโดดครับผมโอเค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  step ไปครับผม step ไปครับผมเออโอเคไปดิหูคือแบบมันยากมากครับผมมันไม่ใช่ยากหรอกครับมันเยอะมากเลยอ่ะเอออันนี้ก็กระโดดสลามครับผมโอเคเรียบร้อยมาดิครับอันนี้ก็จะเป็น Crimson Red ที่ผมชอบนักชอบหนาแต่ว่ามาอยู่ใน map นี้แล้วผมไม่ค่อยชอบมันเลยวะเฮ้ยฮึบชึบโอ้ shit โอ้ my god โอ้โหตกมาโคตรสูงเลยอะโอเคเราต้องกระโดดมาอย่างนี้นะผมแล้วก็ฮึบโอ้โหทำไมตัวผมมันแบบ กระโดดแบบเออกระโดดไม่ไกลเลยอะเออ my god โอเค เราต้องอึบเฮ้ยทำยังไงมันก็ทำไม่ได้เอ้ยอึบเอ้ากระโดดง่ายๆก็ผ่าน <laughs> อะไรครับเนี่ยกระโดดง่ายๆก็ผ่านครับคุณผู้ชมทุกคนครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมมีอะไรจะบอกทุกคนนะฮะ คือแบบว่าผมเนี่ยเล่น มายคราฟ นานไม่ได้ครับผม คือเล่นนานแล้วแบบผมเวียนหัวมากเลยอะ ต่อต่อต่อครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมไปรับของมานะฮะคือผมไม่เข้าใจผมชื่อปฏิภาณเมืองนินเว้ยแล้วทำไมเขาต้องเรียกผมว่าปฏิญาณกันตลอดเลยวะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ตอนผมเรียนตอนผมอะไรนี้เขาจะเรียกผมว่าปฏิญาณตลอดเลยผมเองก็งงครับผมแตมเองก็งงคือแบบชื่อปฏิภาณครับไม่ใช่ชื่อปฏิญาณ <laughs> โอ้โหแล้วด่านนี้เป็นไงวะเนี่ยคือที่ผมจะบอกนะครับผมคือผมแบบเล่นเล่นนานๆแล้วผมแบบเวียนหัวคือแบบมัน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 แบบจะอ้วกแตกอะครับคุณผู้ชมเออคือแบบเล่นเล่น มายคราฟ นานๆแล้วแบบ <coughs> มันเวียนหัวครับผมคือแบบอ้วกมันจะแตกเลยครับผมเฮ้ยแล้วด่านนี้เป็นไงวะด่านนี้เป็นไงวะเนี่ยช่างมันนะฮะเอ้ยตรงนี้มีเดี๋ยวขอผ่านอีกด่านหนึ่งแล้วกันขอผ่านอีกด่านหนึ่งแล้วกันตรงนี้ไปโผล่ตรงไหนวะเนี่ยอ่ะตรงนี้โอ้ตรงนี้ตรงนี้ไปผ่านไหนวะเนี่ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย โอ้ my god โอ้ โอ้อุ้ยแล้วมาโผล่อะไรด่านนี้เลยอะเราผ่านไปแล้วโอ้โห โอเคครับผมก็ผมเล่น มายคราฟ นานไม่ได้ครับผมผมแบบเวียนหัวแบบอ้วกจะแตกเลยฮะก็หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe นะครับผมวันนี้ map คนรวยนะคือแบบโอ้โหคือแบบมันไกลมากเลยครับผมเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับผมใครสนใจเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะฮะโอ้โหเขาอัปเดตตลอดโอ้โหดูดิตรงนี้เราเพิ่งถึงตรงนี้เองนะครับผมเราก็ต้องวนรอบขึ้นมาตรงนี้ครับผมแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ครับผมโอ้เดี๋ยวดิคือถ้าผมแบบไม่เวียนหัวนะผมจะเล่นต่อให้จบแล้วผมจะแบบไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว เอาเป็นว่าหากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe เพื่อ อ้าวนี่เราโกงมาเนี่ย หากใครชอบฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ map มายคราฟ กระโดดถูก vs แพงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน